สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ปัญญาด้านตรรกะและคณิตศาสตร์นะคะ โดยผ่านกิจกรรมสนุกๆ แล้วก็วันนี้นะคะอาจารย์แตงมีผู้ช่วยคนใหม่ค่ะ เขาตูค่ะ
สวัสดีครับทุกคน อาจารย์แตงครับ ผมชอบช่วยคุณแม่ทำขนมมากเลยครับ ได้ตวงส่วนผสม ใส่น้ำตาล ใส่แป้ง สนุกมากเลยครับ การทำแบบนี้เนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
จริงๆ การทำอาหารหรือทำขนมอะค่ะ มันช่วยฝึกได้หลายทักษะเลยค่ะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะก็ได้ในเรื่องของปัญญาด้านตรรกะคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเข้าตูเนี่ยจะต้องรู้จักการชั่งตวงวัด การคำนวณสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ รวมถึงการจับเวลาเวลาทำขนมด้วยนะคะ ซึ่งเข้าตูเนี่ยนะคะได้ฝึกแน่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามาอยู่บ้านอาจารย์แตงเพราะว่าอาจารย์แตงเนี่ยชอบทำขนมค่ะ
ว้าว น่าสนุกมากๆเลยครับ งั้นวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันดีครับ
ขอเป็นขนมง่ายๆก่อนนะคะ เพราะว่าอาจารย์แตงเนี่ยอยากจะฝึกให้เข้าตัวใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้อนตวงถ้วยตวงนะคะ หรือตาชั่งค่ะ
ได้เลยครับ ผมเนี่ยชอบกินแพนเค้กครับ มีกลิ่นหอมๆ ราดน้ำผึ้งหวานๆ อร่อยสุดๆไปเลยครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมการทำอาหารกันนะคะ แล้วก็จะฝึกใช้อุปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะ
กิจกรรมชั่ง ตวง วัดนะคะ เป็นการให้เด็กๆได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม และการอ่านหน่วยต่างๆ อย่างเช่นกิจกรรมการให้เด็กใช้เครื่องชั่งแบบสเกล หรือดิจิตอล หรือเป็นเครื่องชั่งง่ายๆ เพื่อชั่งส่วนผสมของน้ำตาล แป้ง ในการทำอาหารหรือขนม เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยต่างๆ เช่น ขีด กรัม หรือกิโลกรัม และสอนให้เด็กเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมในการตวงของแห้งหรือของเหลว ด้วยถ้วยตวงหรือช้อนตวง นอกจากนี้เด็กๆยังได้เรียนรู้เรื่องการตั้งเวลาการอบขนมหรือทอดอาหาร เช่น เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่า 30 นาทีกับ 2 ชั่วโมง นานแตกต่างกันแค่ไหน และยังได้เรียนรู้เรื่องการคำนวณและอัตราส่วนเมื่อต้องการเพิ่มหรือลดส่วนผสม อย่างเช่นเมื่อคุณแม่บอกว่าใช้เพียงครึ่งหนึ่งหมายความว่าอย่างไร หรือใช้เพิ่มเป็น 2 เท่าหมายความว่าอย่างไร นอกจากนี้เด็กๆยังเรียนรู้เกี่ยวกับผลลัพธ์ของการกระทำ เช่น ถ้าใส่ส่วนผสมเกินหรือน้อยเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น กิจกรรมนี้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในกระบวนการและความสนุกสนานไปพร้อมๆกันค่ะ
ให้มันเหนียว
ใช้อันนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว เราจะลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เราอยากรู้
เหนียวแน่แล้วมันก็จะ
โห
หวานด้วย
เยอะเกินไป สงสัยเราต้องใช้ช้อนอันนั้นแหละ
งั้นอ่ะเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่า
แล้วก็ อ่ะ
ถ้าเด็กๆได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ
นี่
จะทำให้เข้าใจได้ไม่ยาก นอกจากนี้กิจกรรมการชั่งตวงวัดยังช่วยพัฒนาทักษะการวางแผน การแก้ปัญหา การคิดเชิงตรรกะ ทั้งยังสร้างความภาคภูมิใจเวลาที่เขานำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นการอบขนม หรือการออกแบบสูตรอาหารใหม่ๆ ด้วยค่ะ
ไปเดี๋ยวหนูจะใช้ไม้อันนี้
โอเค เราก็ใช้ไม้เป็นสีสี
ดูซิว่าใครจะหนักกว่า
ไม่เท่ากันมากแต่ก็ใกล้เคียงแล้วแหละ
ใช่
แล้วถ้าเป็น10ชิ้นล่ะ ถ้า10ชิ้นอันนี้จะหนักกว่า
อันนี้หนักกว่า และถ้าเป็น12ชิ้น
อาจารย์แตงครับ ผมทำแพนเค้กเสร็จแล้วครับ อร่อยและภูมิใจมากๆเลยครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะข้าวตู ซึ่งการทำขนมนะคะไม่ใช่แค่ว่าเราจะได้กินของอร่อยๆเท่านั้น แต่ว่าข้าวตูเนี่ยได้ฝึกในเรื่องของการชั่งตวงวัดการคำนวณสัดส่วนปริมาณต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นปัญญาในด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ
ดีเลยครับ งั้นคราวหน้าผมจะลองทำเค้กกล้วยหอมดูครับ ผมรู้แล้วว่าอุปกรณ์ต่างๆใช้อย่างไร ทั้งช้อนชา ช้อนโต๊ะ จากครึ่งถ้วยหรือจาก1ถ้วยครึ่ง ผมก็ลองฝึกเตรียมส่วนผสมมาแล้วครับ
ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าข้าวตูทำขนมเสร็จแล้วข้าวตูเอามาให้จานแตงชิมด้วยนะคะ
ได้เลยครับ คุณผู้ชมอย่าลืมลองกิจกรรมนี้กับเด็กๆนะครับ ทั้งสนุกอร่อย และช่วยเสริมปัญญาด้านตรรกะคณิตศาสตร์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ